โอเคนะครับผม ซี พี ยู นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์แบบ Project เอ่อ Slayer นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแค่หนึ่งสคริปต์นะครับ ซึ่งเป็นสคริปต์ Auto Spin นะครับผมซึ่งเอ่อบางคนนะนะครับ ก็ตอนนี้กำลังสุ่มโดยการใช้มือใช่ไหมครับ ซึ่งเอ่อก็มันเสียเวลาเนาะเพราะว่ามันต้องมี game pass หรือเปล่านะให้มันสุ่มไวๆเนาะก็ผมจะมาแจกสคริปต์นะครับ ซึ่งเอ่อผมขอโชว์แค่รหัสเดียวนะครับ spin แค่รหัสเดียวก็ร้อยหกสิบ spin เนาะซึ่งทุกคนนะครับ ผมแนะนำไม่ใส่โค้ดนะครับ เพราะว่าไอ้ fifty spin นั้นมันโดนแก้แล้วเนาะนะครับ ก็ หาเว็บนะครับ เขียนไว้ว่า Project Slayer Code นะครับ แล้วก็หาโค้ดนะครับ ซึ่งเอาจริงใส่ เดี๋ยวผมจะทิ้ง สาม โค้ดนี้ไว้แล้วกันนะ เนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ เป็นโค้ดที่ใช้งานได้ตอนนี้นะครับผม ซึ่งเราได้ร้อยหกสิบ spin นะครับผม แล้วก็ นี่เลยครับทุกคนสคริปต์นะครับสคริปต์นะครับผม ผมเป็นคนที่เอ่อผมผมเขียนเองนะ ความจริงก็มันง่ายมากๆเลยนะ ก็ก็แค่ใช้รีโมทนะครับ แล้วก็บลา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 แล้วก็โอเคนะครับ ก็ เอ่อใครอยากได้ตระกูลอะไรนะครับ สามารถเพิ่มได้เลยนะครับผม เช่นคุณนะครับ เอ่อต้องการตระกูล อันนี้ผมเซตให้ไปแล้วนะ ก็คือผมเซตให้สี่ตระกูลที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเป็นตระกูล Supreme สี่ตระกูลเลยนะคามาโดะแล้วก็อ่าอาเกซุมะ แล้วก็เรโกคุ แล้วก็อุซุยนะครับผม ซึ่งถ้าคนอื่นนะครับ หรือว่าคุณเนี่ยนะครับ อยากได้แบบฮาชิบะเอ่อบิระนะครับฮาชิบิระหรือโซยามะก็ทำการเปลี่ยนได้นะครับ หรือคุณคิดว่าถ้า Supreme มันมันไม่มีโอกาสออกเนี่ยนะครับ คุณสามารถทำการอย่างนี้นะครับ Copy นะครับผม แล้วก็เพิ่มนะครับ แล้วก็ทำการเอาตระกูล Supreme เอ่อมิเอ่อ Mythic ใส่ได้ กดมั่วอะไรของกูไหนสัตว์ก็นะครับ สามารถใส่ได้ ถ้าคุณคิดว่า Supreme ออกยากไปก็คุณสามารถใส่เอ่อ Legendary หรือ Mythic ได้นะครับ เช่นคุณต้องการอ่าฮาชิบิระนะครับ ถ้าหากเอ่อ <coughs> ถ้าหากสุ่มได้นะครับ อันใดอันหนึ่งในเอ่อเดี๋ยวเปลี่ยนอันหนึ่งนะ เป็นเลขห้านะครับอย่างนี้อ่ะนะครับ ถ้าหากคนใดคนหนึ่งนะ แล้วถ้าหากไม่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> นะครับ ก็ถ้าหากอ่าสุ่มได้นะครับเอ่อคามาโดะอาเกนเอ่อซูบะเอ่อเลโกคุอุซุยแล้วก็ฮาชิบิระนะครับ มันจะหยุดทันทีเลยนะครับ แค่ตระกูลเดียวนะมันจะหยุดทันทีเลยผมขอลบประกันนะ เพราะว่าผมจะเอาแค่สี่ตระกูลของ Supreme นะครับ โอเค เอ คิว เลยนะ ตอนนี้ผมใช้เอ่อตัวนั้นของเอ่อเอ่อเวเซ่นะครับ โอเค เอ คิว ไปเลยนะครับ เห็นว่ามันจะสุ่มอย่างนี้เลย เห็นไหม อันนี้คือแบบ no instant ไปเลยนะครับ ก็คือมันจะสุ่มให้แบบนี้เลยนะครับ ได้แค่หนึ่งอ่ะ แล้วมันจะทำการอยู่ที่เราเลยนะครับ ไม่ fix นะ ก็คือหยุดเลยนะครับ นี่ ผมได้เอ่อน่าจะเป็นคามาโดะนะครับ ทุกคนผมได้คามาโดะเนาะนะครับ แล้วมันก็อยู่ที่ผมเลยนะ อันนี้คือไม่ได้จัดฉากหรือไม่ได้ตัดต่อนะครับ อันนี้คือได้จริงๆเลยนะ อันนี้ก็คือผมได้แบบสุ่มมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มรหัสนี้นะครับ ให้มันตึงๆ แล้วผมจะเอามาเอ่อรีวิวสคริปต์ฟาร์มต่อไปเลยนะครับ ผมก็ rate ร้อย spin เลยนะครับ <laughs> แต่ความจริงคามาโดะดีสุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ซึ่งเอ่ออันอื่นก็ความจริงนะครับ คุณสามารถหาเงินได้ง่ายๆจากสคริปต์ตัวนี้เลยนะครับ หรือว่าคุณจะไปซื้อของซีนอนก็ได้ผมว่าซีนอนน่าจะมี auto spin อยู่นะครับ ก็มีล็อกตระกูลอะไรพวกนี้เนาะเออก็ คุณก็แค่มาใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดให้หมดเลยนะครับ ให้ได้ล็อกสี่ spin แล้วก็ทำการล็อกสี่ตระกูลนะครับ แล้วก็สุ่มสุ่มสุ่มพอมันได้ใช่ไหมนะครับ หรือว่าไม่ได้ก็แค่สร้างรหัสใหม่แล้วก็ redeem ใหม่นะครับ blah blah แล้วก็เอามาเอามาขายในกลุ่มนะครับ ขายในกลุ่มได้ราคาดีอยู่นะนะครับ หรือว่าคุณจะไปฟาร์มให้มันอัพของเพิ่มอัพเลเวลเพิ่มก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นเนาะนะครับผมอ่ะอันนี้เห็นว่ามันจะเป็นเอ่อ under common ใช่ไหมอ่ะมันนี่คือมันคือมันจะเป็น instant ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้องกด back แล้วก็กด custom กลับมา ผมจะได้คามาโดะอย่างนี้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ่อสคริปต์อยู่ใต้ description เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการแจกสคริปต์ auto farm นะครับผม auto farm ที่จะคิวออร่าแบบติดร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่โดนเตะด้วยนะ ไม่เหมือนกับเอ่อคูฮับนะครับผมก็ดีมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับ ไปแล้วนะครับผมก็ฝันดีนะครับเด็กๆตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ผมผมต้องไปโรงเรียนนะครับ แต่ว่า แต่ว่าก็ขออนุญาตอัดคลิปกันละกันยังไม่ได้นอนเลยนะ <laughs>